นอกจากเลื่อนงานแต่งแล้วไปดูเซียนหวยกันหน่อยนะคะเซียนลอตเตอรี่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโอ้ยงวดนี้ช้ำใจเหลือเกินลอตเตอรี่ไม่ออกค่ะเลื่อนไปก่อนแต่ไม่เป็นไรนักร้องคนนี้เขาบอกว่าคุณเก่ง
อาค่ะ
ธชยนะคะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากคำชะโนดปิดก็ไม่ต้องคิดมากนะคะตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปขอเลขอะไรที่ไหนนะเก่งเนี่ยยังแนะนำนะสายบุญก็ไม่ต้องออกเดินทางไปไกลด้วยแค่นั่งสมาธิไง
อืม
ฝึกจิตภาวนาเข้าไปสวดมนต์เข้าไปแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรโควิดนะคะแต่ว่าทำให้จิตใจเนี่ยสงบนะคะแค่นี้ก็ถือได้ว่าได้บุญแล้วของชีวิตแล้วก็ยังได้ช่วยสังคมนะให้สมกับเป็นสโลแกนอยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ค่ะ อา
คนที่ชอบของเรื่องของคอหวยนะครับจริงๆแล้วเวลาปกติเราจะไปในที่ที่เราจะไปแสวงหาตัวเลขเนี่ยอาจจะมีที่เด็ดๆเช่นคำชะโนดหรือที่วัดหรือที่ใดๆก็แล้วแต่ซึ่งส่วนใหญ่จะมีการชุมนุมอยู่แล้วนะครับดังนั้นสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างมีผลกระทบต่อด้านความเชื่อพอสมควรนะครับแต่สำหรับเข่งการหยุดอยู่กับบ้านนะมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแหละเปลี่ยนการทำบุญจากเมื่อก่อนเราต้องไปสถานที่นั้นๆลองใช้เป็นนั่งสมาธิและอุทิศบุญไปถึงสถานที่นั้นแทนลองใช้จิตภาวนาและนึกถึงสถานที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยไปหรือสิ่งสถานที่ที่เราอยากไปดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณมูเตลูได้ในบ้านเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ มูเตลูนะครับขาหัวทุกคนนะครับขอให้อยู่กับบ้านและโชคดีนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะก็อยู่บ้านทำกิจกรรมไปนะคะตกเย็นนั่งสมาธิหน่อยดูซิ
อาทุกอย่างอยู่ที่ใจไม่ใช่สถานที่นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วง